แฟชั่น หนึ่งในอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองเชียงรายด้วยลวดลายของผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ มีการสร้างสรรค์และสืบทอดทางศิลปะ สืบต่อกันมาจากมรดกภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น จังหวัดเชียงราย โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย กำหนดจัดงานอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงราย เพื่อร่วมสืบสาน ส่งต่อมรดกภูมิปัญญาการทอผ้าให้คงอยู่สืบไป พบกับกิจกรรมการประกวดออกแบบแฟชั่นผ้าไทย ผ้าถิ่น ผ้าชาติพันธุ์ ผ้าอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงราย กับเชียงรายแฟชั่นดีไซน์คอนเทสต์ 2024 ที่จะเปิดโอกาสให้ดีไซเนอร์ นักออกแบบ ผู้ประกอบการผ้าทอ เจ้าของกิจการห้องเสื้อ และผู้สนใจได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานแฟชั่นเชียงราย ชิงเงินรางวัลและโล่รางวัล ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ ณ โรงแรมเอ็มบูติครีสอร์ทเชียงราย 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2567 กับการจัดงานอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงราย ณ ลานธรรมลานศิลป์ ถิ่นพญามังราย หรือศาลากลางจังหวัดเชียงรายหลังเก่า พบกับกิจกรรมการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย อาภรณ์นครเชียงราย โดยนายแบบนางแบบมืออาชีพ และนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์กว่า 50 ชุด ชมนิทรรศการและการจัดแสดงการสาธิตผ้าพื้นถิ่น ผ้าอัตลักษณ์จังหวัดเชียงราย เลือกซื้อ เลือกช็อป เสื้อผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น เสื้อผ้าแฟชั่น เครื่องประดับ ของใช้ของฝากที่ระลึกที่ทำจากผ้ากว่า 50 ร้านค้า พร้อมชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาอันสวยงามและทรงคุณค่า ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที 12 ถึง 14 กรกฎาคมนี้ ณ ลานธรรมลานศิลป์ ถิ่นพญามังราย ติดตามข้อมูลและสอบถามรายละเอียดการจัดงานเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย